พบและสัมผัสกับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทองครับ รับบทบาทเป็นแลทราย แลทรายผู้นี้นะครับคือองค์พระราชบุตรแห่งแผ่นดินลานนาไทย หรือกรุงศรีอยุธยานะครับ
ตั้งแต่เติบโตมาก็พาใฝ่ฝัน ถึงวันข้างหน้า ฝึกฝนวิชา รำเรียนตำราท่าที หากว่าบุญเรามีก็คงเป็นที่นำพา พบคนดีมีเมตตา ก็คอยจะมาเอาใจ
แร่ทรายนะครับก็เป็น ราชบุตรของแผ่นดินกรุงศรีนะครับซึ่งราชครู มังสุรนาถนะครับ นำเก็บมาเลี้ยงไว้เมื่อครั้งสงครามที่ผ่านมา
ไม่มีคู่รวมเรียงอยู่เคียงมอนมากอดนอนไกลๆไม่รู้ทำไม ไม่รู้เมื่อไรได้เจอ อย่าปล่อยให้คอยจนเกิน เหมือนคนที่เพ้อรำพัน กระต่ายคู่พวงกับดวงจันทร์แต่คู่เรานั้นไม่มี ผมชื่อว่าแลสายครับ ทุกวันนี้เป็นหนุ่มเลี้ยงม้า มีพ่อชื่อว่ามังสุรนาถ ใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่ง จะได้เป็นทหารรับราชการเหมือนกับพ่อครับ วันนี้เพิ่งทำความสะอาดคอกม้าเสร็จ
เก็บความลับไว้10 กว่าปี
มานั่งพักผ่อนสักหน่อย
จวบจนบัดเดี๋ยวนี้ แหล่สายราชบุตรลานนาเติบโตเป็นหนุ่ม ลูกจะรู้หรือไม่ ว่าความลับที่พ่อเก็บเอาไว้ นั้นก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้า แหล่สาย
ท่านพ่อ
ทำอะไรอยู่ลูก
แลสายไหว้ครับ พอดีว่าแลสายเพิ่งทำความสะอาดคอกม้าเสร็จก็เลยมานั่งพักนะครับพ่อ
เจริญเจริญลูก เจ้าเนี่ยเป็นที่น่าภูมิใจของพ่อ เจ้ารู้หรือไม่ พ่อมีลูกชายอยู่คนเดียว พ่อก็หวังเอาไว้ว่าภายภาคหน้า ลูกจะต้องเป็นทหารรับใช้องค์กษัตริย์เตเมียวเช่นเดียวกับพ่อ
และทรายเองก็ฝันเช่นนั้นไว้เหมือนกันครับท่านพ่อ
แล้วนอกจากฝีไม้ลายมือที่พ่อสั่งสอนให้กับเจ้า ลูกเอ๋ย ไหนล่ะลูก ม้าที่เจ้าเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่เล็กจนโต พ่อมงคลทวีปอะไรของลูกเนี่ย วิเศษจริงหรือเปล่าสวยจริงหรือเปล่าลูก
พ่อครับ พ่อม้ามงคลทวีปของลูกแลทรายผู้นี้ หากแม้ใครได้เห็นได้พบ เป็นต้องชอบอย่างแน่นอนเฉลียวฉลาด
ถ้าเช่นนั้น ลูกจงเร่งนำพาตัวมงคลทวีปมาโชว์ตัวให้พ่อดูหน่อยประเดี๋ยวพ่อจะพาไปฝากตัวกับองค์กษัตริย์เตมียว
ได้ครับพ่อ
ไปลูกไป
พ่อมงคลทวีป นี่ข้าแลทรายเอง มาเถิดพ่อ มาหาข้าแลทรายหน่อยเร็ว
และ